สำหรับโอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไปก็ฟังคำแนะนำกันเสียเล็กน้อยเพราะว่าพวกเราทั้งหมด เป็นนักปฏิบัติเก่าไม่ใช่นักปฏิบัติใหม่ ย่อมมีความเข้าใจในการปฏิบัติเบื้องต้นกันได้ดี สำหรับผลแห่งการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ต้องการให้พวกเราพ้นทุกข์ ทุกข์ที่จะพึงมีกับเราก็ทุกข์จากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราเอาใจเข้าไปจับยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เออยึดถือร่างกายของเราก็ดียึดถือร่างกายของบุคคลอื่นก็ดียึดถือวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีกับเราบรรดาเหล่าพุทธบริษัท ก็ชื่อว่าเราบูชาทุกข์ เราไม่ต้องการจะพ้นทุกข์ เพราะเราอยากให้ทุกข์มันมีกับเราตลอดไป เราจึงสนใจกับร่างกายของเรา สนใจกับร่างกายของบุคคลอื่น สนใจกับวัตถุธาตุทั้งหมด ทำไมยังกล่าวว่าการสนใจกับร่างกายของเราสนใจกับร่างกายของบุคคลอื่นร่างกายเนี่ยสนใจในวัตถุธาตุทั้งหมด เป็นทุกข์ ก็เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มันไม่มีการทรงตัว เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มันก็ทรุดโทรมลงไปทุกวินาทีที่เวลาเคลื่อนไป แล้วในที่สุดมันก็สลายตัวไป หาอะไรทรงตัวจริงจังไม่ได้ สิ่งที่เป็นอย่างนี้เป็นกฎธรรมดาของมัน ไม่มีใครสามารถจะฝืนไม่มีใครสามารถจะห้ามจะปรามได้ เรื่องที่เราจะเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเราฝืนความรู้สึก ฝืนอาการของมันซึ่งไม่มีวิสัยใดๆที่สามารถจะฝืนได้ อารมณ์ที่เกิดความฝืนก็มาจากความโง่เป็นสำคัญที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอวิชชา อวิชชาไม่ใช่แปลว่าไม่รู้ทั้งหมด อวิชชายังมีความรู้แต่ว่ารู้แบบโง่ๆอาศัยที่มีความโง่ประจำใจขาดความฉลาด จึงไปยึดถือสิ่งที่มันจะพังคิดว่ามันจะไม่พัง สิ่งที่มันจะสลายตัวคิดว่ามันจะไม่สลายตัว ถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏเกิดขึ้น เราซึ่งเราไม่เคยคิดไว้ก่อนว่ามันจะร่อยหรอลงไปจะทรุดโทรมลงไปมันจะพังตัวนั้นในสุด มันจะพังในที่สุดเราไม่เคยคิด คิดว่ามันกับเราจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย การคิดอย่างนี้เป็นอารมณ์ของคนโง่ที่ปราศจากแววความคิดแม้แต่นิดหนึ่ง ความจริงตาเนื้อของเรามีก็ใช้ได้ หูของเรามีเราก็ใช้ได้ แต่ว่าใจมันเลว ตามันเห็น คนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ดี เมื่อเกิดขึ้นมาเล็กๆต่อไปก็โตขึ้นทีละน้อยละน้อย ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวความแก่มันก็คลานเข้ามา แล้วในที่สุดก็ถึงความตายวัตถุธาตุก็ถึงอาการพัง ตาเห็นอยู่ทุกวัน หูได้ยินจะทุกอยู่ทุกวัน แต่ใจมันเลวมันไม่จำ ใจมันคิดว่าใครเขาจะแก่ก็ช่าง ใครเขาจะป่วยก็ช่าง ใครเขาจะตายก็ช่าง ทรัพย์สินของชาวบ้านจะสลายตัวไปเท่าไรก็ช่าง แต่ก็คิดว่าร่างกายของเรามันจะต้องไม่แก่ ร่างกายของเรามันจะต้องไม่ป่วย ร่างกายของเรามันจะต้องไม่ตาย ทรัพย์สินของเราที่หามาได้มันจะทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของความชั่วของจิต จิตมีความทะนงไม่เชื่อตาไม่เชื่อหู ตาเห็นความเกิดความแก่ความป่วยความตายของคนและสัตว์เป็นปกติ หูได้ยินข่าวนี้เป็นปกติแต่ใจมันเลว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ปรับปรุงใจ ถ้าใจดีสักอย่างเดียวประสาทธรรมศาสตร์ทั้งร่างกายมันก็ดีหมด ให้ปรับปรุงใจตรงไหนก็ยอมรับนับถือความเป็นจริงเสีย ให้มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่มันปรากฏขึ้นมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ไม่มีการทรงตัว ทุกขังถ้าเรายังคิดว่ามันจะทรงอยู่ตามสภาพเดิม ถ้าความเคลื่อนไปของร่างกายของคนและสัตว์และวัตถุ มันเป็นการฝืนอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเดิมของเรา เราก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าทุกข์คิดว่าไม่ควรจะแก่ ไม่ควรจะป่วย ไม่ควรจะพลัดพรากจากกันไม่ควรจะตาย นี่คนที่มีความทุกข์ได้ความรู้สึกอย่างนี้ ช่วยกันคิดดิ ว่าเป็นอารมณ์ของคนดีหรือว่าเป็นอารมณ์ของคนบ้า สมมติว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเป็นปกติ ถึงเวลาตอนเย็นก็ลับเหลี่ยมหายไป มีสภาพอย่างนี้ทุกวันไม่ได้ขาด ตลอดกาลตลอดสมัย แต่ถ้าว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่มีความรู้สึกว่าพระอาทิตย์เวลาเที่ยงสว่างมาก เราต้องการให้พระอาทิตย์ทรงอยู่อย่างนี้ และก็ไม่ยอมรับนับถือวาจาของบุคคลใดที่ใครบอก ไม่เชื่อตาที่มองเห็น ไม่เชื่อหูที่เคยได้ยินที่เขาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าแล้วก็ลับหายไปในตอนเย็น มีความรู้สึกยึดอยู่เสมอว่าพระอาทิตย์จะทรงอยู่อย่างในเวลาเที่ยงตลอดกาลตลอดสมัย ในเมื่อพระอาทิตย์คล้อยไปอารมณ์ใจก็เริ่มไม่สบาย พอสิ้นแสงอาทิตย์เมื่อไรก็เกิดความทุกข์ใจว่าเราจะมืดหมดไม่สามารถจะเห็นอะไร ในความจริงพระอาทิตย์ขึ้นและลงเป็นปกติ แต่ว่าใจของบุคคลนั้นไม่เป็นปกติ อย่างนี้เขาเรียกว่าคนบ้า บ้าอะไรบ้าอุปาทานบ้าตัณหา ฉะนั้นถ้าเราจะเปลื้องความทุกข์จากจิต คือเราจะเปลื้องอาการของความทุกข์ที่เรียกว่าทุกข์ในอริยสัจ ทุกข์ตัวนี้ถ้าเปลื้องได้มันก็เปลื้องหมด เรื่องไม่เหลือขณะที่มีชีวิตอยู่จิตก็เป็นสุข ตายไปแล้วก็มีสุขที่สุดคือพระนิพพาน นี่เราจะเปลื้องทุกข์นี้ได้แบบไหน ต้องยอมรับนับถือคิดไว้เสมอทุกขณะจิต ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีไม่เที่ยง เห็นของใหม่ต้องมีความรู้สึกเสมอว่ามันจะเก่า เก่าแล้วในที่สุดก็ทรุดโทรมแล้วก็พัง มีความรู้สึกว่าร่างกายของเราร่างกายของเขาทั้งหมด เป็นร่างกายที่ไม่มีอะไรทรงตัว ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นของธรรมดา ความแก่เฒ่าเป็นของธรรมดา ผมงอกฟันหักตาฝ้าหูฟางเป็นของธรรมดา ความตายที่จะเข้ามาถึงเราเมื่อไรเป็นของธรรมดา ถ้าจิตยอมรับนับถือธรรมดามันก็หมดความทุกข์ ชื่อว่าเป็นจิตของบุคคลที่มีความฉลาด ไม่ฝืนกฎธรรมชาติและไม่ฝืนกฎธรรมดา นี่การที่พระพุทธเจ้าทรงอบรมเราต้องการเท่านี้ ต้องการให้จิตเรามีความรู้สึกนึกคิดว่านี่มันเป็นธรรมดาอย่างนี้ เมื่อสภาวะความรู้สึกว่าเป็นธรรมดาเกิดขึ้น เราก็ ไม่รู้สึกสะเทือนใจที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณแปลว่าญาณเป็นเครื่องรู้รู้ตามความเป็นจริงแล้วก็วางเฉยนี่เมื่ออาการอย่างนั้นปรากฏ อารมณ์จิตไม่ทุกข์มีอารมณ์จิตเป็นสุข สุขเพราะอะไรเพราะว่ารู้แล้วนี่มันจะแก่ แก่ก็แก่รู้มานานแล้ว ถ้ามันจะป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็รู้แล้ว มันจะตายเราก็รู้แล้ว คนอื่นที่เรื่องที่เราจะตายพลัดพรากจากกันเราก็รู้แล้ว วัตถุธาตุทั้งหลายมันจะสลายตัวเราก็รู้แล้ว ขันธ์ห้าของเราจะพังเราก็รู้มานานแล้ว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจ แสวงหาดินแดนที่เราจะพึงไปคือกำลังของจิต ให้มันเข้าไปสถิตในแดนที่เต็มไปด้วยความสุข นั่นก็คือพระนิพพาน ความจริงเรื่องนี้ไม่ยาก นี่ก่อนที่เราจะไปพระนิพพานต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ปรับปรุงหนึ่ง อย่าสนใจในกามฉันทะ คือรูปสวยมันจะสวยไม่ได้สักกี่วัน มันก็เดียวมันก็เต็มไปด้วยความทรุดโทรม รูปสวยแต่ภายในรูปสกปรก เหมือนกับถุงอุจจาระปัสสาวะเดินได้ มันจะดีตรงไหน รูปจะสวยแต่ในรูปนั่นแหละเต็มไปด้วยความทุกข์ มีทุกข์ปกติคือความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความต้องการตะเกียกตะกายไม่มีที่สิ้นสุด และมีความตายเป็นในสุดเราจะไปยึดถือรูปมาเพื่อประโยชน์อะไร เสียงเพราะ มันจะเพราะตลอดกาลตลอดสมัยเลยฟังแล้วก็หายไป แล้วก็เสียงเดียวกันนั่นแหละบางคราวก็ฟังเพราะบางคราวฟังแล้วอยากจะสลบตาย เพราะอะไรกลายเป็นเสียงสำราบ เนื่องด้วยเสียงนั้นเป็นเสียงของกิเลส ไม่ใช่เสียงที่บริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าเสียงที่บริสุทธิ์พูดแล้วเสียงก็หายไป มันไม่มีการทรงตัว กลิ่นหอม มีอะไรหอมจริงมั่งกลิ่นทุกกลิ่นเหม็นทุกกลิ่น สิ่งที่เราคิดว่ามันหอมหัวน้ำหอมซื้อมาอย่างดี พรมเสื้อผ้าไม่กี่วันเหม็น ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ซักไม่ล้างมันจะเกิดอาการเหม็นสาบมันก็มีการคลายตัวเป็นว่าความหอมมันก็ไม่เที่ยง รสอร่อยไม่มีความหมายสำหรับร่างกาย อร่อยสักเท่าใดก็ตามแก่ทุกวันกินเข้าไปเท่าใดก็แก่ทุกวัน ของดีประเสริฐเลิศบรรดาหมอทั้งหลาย มักจะอวดตนว่าเป็นคนรู้อาหารอย่างนั้นมีประโยชน์แบบนั้นอาหารอย่างนี้มีประโยชน์แบบนี้ ก็ไปดูบรรดาหมอทั้งหลายที่เขากินของดีๆที่มีประโยชน์เขาแก่เป็นไหม เขาป่วยเป็นไหมแล้วก็ตายเป็นไหม ตั้งแต่สมัยปู่สมัยทวดสมัยดึกดำบรรพ์บรรดาหมอทั้งหลายที่มีเยอะแยะเวลานี้ไปไหนหมด แม้แต่ท่านโกมารภัจเป็นยอดหมอ เราเคยเห็นตัวท่านไหม เคยได้เดินคุยเห็นเนื้อเห็นหนังท่านเปล่าก็เปล่าทั้งนั้น เป็นอันว่าเรื่องธรรมดาที่ใครแก้ไขไม่ได้ เมื่อเราแก้ไขไม่ได้แล้วก็จะไปยุ่งอะไรกับมันล่ะไอ้รถอย่าไปสนใจมันจนเกินไป รสดีรสชั่วมีความรู้สึกแค่ปลายลิ้นกับโคนลิ้น ขอโทษปลายลิ้นกับกลางลิ้นประสาทมีเท่านั้น รับสัมผัสในรส ถ้าเลยกลางลิ้นเข้าไปก็หมดรสไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ เวลากินอาหารเอาช้อนตักล้วงเข้าไปในปากเทให้มันลึกเกินกลางลิ้น มันก็จะมีสภาพเหมือนกับเรากินดิน หรือกิน กินผักกินหญ้ามันไม่มีรสมีชาติ นี่เราก็ต้องตัดการติดในรส แล้วก็ติดในตัดในการสัมผัสในระหว่างเพศ รู้โทษของการครองเรือนว่ามันไม่มีความสุข ตัดอารมณ์นี้เสียได้แล้วความสุขใจบังเกิดความกังวลใจก็ไม่มี ตัดต้องใช้ปัญญาตัดนะค่อยๆตัด ตัดทีละเล็กทีละน้อยคิดว่ารูปนี่มันมีสภาพเสื่อมแล้วก็จะพัง มันเสื่อมไปทุกวันในพังจะเป็นรูปใครเทวดาที่ไหนพรหมที่ไหนมนุษย์ที่ไหนก็ตามมันมีสภาพพังทางนั้น ไม่มีประโยชน์เป็นอันว่าขึ้นชื่อว่ารูปเราไม่ขอสนใจในมัน เห็นรูปสวยรูปไม่สวย เห็นแล้วทำจิตมีสภาพว่าคล้ายกับว่า สักแต่ว่าเห็นไม่สนใจในรูปของใคร ถ้าจิตไม่มีความรู้สึกว่ารูปคนนี้สวยรูปคนนี้สง่า ก็นึกถึงรูปของเรา รูปคือร่างกายของเราภายนอกมันอาจจะสง่าผ่าเผย แต่ภายในเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ และไม่มีการทรงตัว มีการสลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อสภาวะความจริงของมันอย่างนี้แล้วก็จะไปนั่งยึดนับถือมันทำไม ตั้งใจคิดไว้เสมอว่าขึ้นชื่อว่ารูปทั้งหมด จะเป็นรูปที่มีชีวิตหรือรูปที่ไม่มีชีวิตก็ตาม มันไม่เที่ยง ถ้าเราเกาะมันว่ามันจะเที่ยงใจมันต้องไปทุกข์เมื่อมันเคลื่อนไป จงทำกำลังใจของท่านทั้งหลายให้มีความเข้มแข็ง ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงให้พบ จนกว่าจิตใจของท่านจะไม่สนใจในรูปด้วยกรณีต่างๆ เว้นไว้แต่ว่าถ้าเขายากสนขัดจนหรือว่าเขาบกพร่องในสิ่งใดเราแนะนำให้ด้วยเมตตา เมตตาตัวนี้ไม่ใช่ความรักในกามคุณ เป็นเมตตาที่คอยจะเจือจุนให้บุคคลอื่นคือเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมโลกมีความสุข ถ้าจิตใจของท่านทั้งหลายสามารถจะใช้ปัญญาพิจารณาให้ละเอียดกว่านี้ หาความจริงให้พบจิตของท่านก็จะเข้าถึงจุดจบคือตัดกามฉันทะเสียได้ เป็นอวการก้าวเข้าไปสู่นิพพานใกล้และอีกจุดหนึ่ง อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะพูดกันไปมันก็เป็นความรู้เก่า แต่ขอบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีอารมณ์ยังไม่มั่นคงในเรื่องรูป ให้พยายามใคร่ครวญพิจารณาอยู่เสมอว่ารูปไม่เที่ยงคือยึดถือมันเป็นทุกข์รูปมันสามารถเป็นอนัตตาคือสลายตัวเป็นในที่สุด เราจะไม่สนใจกับรูปของเรา เราจะไม่สนใจกับรูปของบุคคลอื่น เราจะไม่สนใจคือไม่ยึดถือไม่ครับเพราะมันไม่สนใจไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่กินน้ำไม่ใช่หมายความว่าไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินอะไรทั้งหมดกินเลี้ยงมันถ้าไม่เลี้ยงมันเกิดทุกขเวทนา แต่ทำความรู้สึกว่าเองพังมาอะไรก็เชิญพังไปฉันไม่สนใจกับเธอ สิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพานมีการอารมณ์ตัดเข้าไปสู่พระนิพพานในอย่างนั้นก็ในคอเดียว เพียงเท่านี้จิตก็จะเป็นสุขมากเอาละต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา